โอ้โห กาแฟมื้อเช้ากับน้าเล็กวันนี้ มาชม บอน ต้นกระดาษ สวยๆนะในสวนของเรา สวยงามมากๆเลยฮะ โดยเฉพาะเนี่ยเจ้า Coffee Cup เนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้เช้าๆนะมา จิบกาแฟกันนะชมสวน เป็นตระกูลพวก บอนสี นะ ก็ มีหลากหลายฮะนะเล็กปลูกไว้ แต่ไม่ใช่บอนสีแบบ คาลาเดียมอะไรพวกนั้นนะก็เป็นพวก ตระกูลพวกโคโลคาเซียอะโลคาเซียนะ หลากหลายเนี่ย มีสะสมไว้สัก ประมาณสิบต้นก็ไม่เยอะนะ สวยๆงามๆนะเอาไว้เผื่อเวลาเราอยากจะได้ จัดสวนนะ หรือว่า แต่งสวนแบบ น้ำๆหน่อยนะมีบ่อน้ำอะไรเงี้ย ก็สวยงาม ส่วนส่วนบอนสีที่มีสีหลากหลายราคาแพงๆอ่ะ น้าเล็กไม่เอาฮะ เพราะว่า มันทิ้งตัวนะทิ้งตัวก็ต้องเลี้ยงใหม่อะไรเงี้ย หรือว่า มันต้องดูแลเอาใจใส่ค่อนข้างเยอะ แต่แบบนี้ ไม่ต้องฮะ ทิ้งๆคว้างๆเขาก็ เจริญเติบโตได้ ขอให้มีน้ำดินปุ๋ยให้เขาอยู่แบบ พอเหมาะพอควรเขาก็อยู่ได้ บอน แบล็กเมจิกนะ ตัวนั้นทูนหรือว่าคูนออดิบกินได้ คอฟฟี่คัพ บอนดำต่างๆนะ เลมอน หรือว่าเจ้าเรดอายนะ ซื้อราคาถูกๆฮะ ห้าสิบบาทบ้างแถมมาบ้างอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า มันสวยงามขนาดไหนฮะ โซนนี้ก็เป็น ตระกูลบอนนะ ก้านดำๆนะ นาเล็กก็ไม่รู้จักชื่ออะไรมากมายหรอก ก็เป็นกลุ่มของพวก โคโลคาเซียอะไรประมาณนั้น ได้รับการแบ่งปันมาบ้างนะจาก ช่อง YouTube นะ เพื่อนๆนะ แล้วก็ซื้อมาบ้าง แถมมาบ้าง ก็โอเคฮะ แต่ละต้นเนี่ยซื้อราคาไม่ถึงร้อยนะประมาณสักห้าสิบบาท เนี่ยเจ้าเรดอายนี่ก็สวยนะเนี่ย สีออกเหลืองๆทองๆนะ เลมอนนะก็ใบด่างสวยนะ มีอยู่สองต้นเดี๋ยวต่อไปก็เต็มฮะนะ แบล็กเมจิก เจอแดดนี่ใบสีออกโทนดำเลยฮะนะเขียวดำไปเลย ตอนนี้กำลัง เนี่ย แตกหน่อแตกไหลเพียบ เนี่ย ยังไม่ได้ขยายกันเลยนะฮะ เดี๋ยวมีโอกาสก็คงขยายเพิ่ม ถุงเงินถุงทอง ก็กำลังเจริญเติบโตงอกงามกันอย่างดีเลยเนี่ย จากต้นเล็กๆตอนนี้ใบใหญ่แล้วนะ สวยฮะ ส่วนตัวนี้ เจ้า กระดาษดำยักษ์ เริ่มโตแล้วฮะเริ่มโตแล้ว เนี่ย ต้นทูนต้นคูนหรืออ้อดิบเนี่ยมีต้นเดียว ก็กำลัง ฟูมฟักอยู่นะเพื่อที่จะให้มันเจริญเติบโตได้ พร้อมขยายนะหลายคนอยากได้ฮะ มีหลายคนนะอยาก จะ ขอซื้อพันธุ์แต่น้าเล็กมีแค่ต้นเดียว ก็เลี้ยงไว้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีพวกตระกูลทูนคูนอ้อดิบเนี่ย เลี้ยงแล้วขายออนไลน์ได้นะ เพราะคนต้องการเขาสามารถที่จะเอาไป กินเป็นอาหารได้นะก้านของเขาเนี่ย กินกับส้มตำกินกับลาบนะหรือว่าแกงส้มได้ นะกินดิบๆจิ้มน้ำพริกอะไรก็ได้นะ เนี่ย โดยเฉพาะก้านอ่อนๆเนี่ยอืมเนี่ยเนี่ยใบอ่อนๆออกมาใหม่ เนี่ยมองมุมไหนมันก็สวยนะพวกนี้ น้าเล็กเลี้ยงไว้ก่อนนะ เนี่ยส่วนเจ้านี้บอนหวาน เนี่ย เนี่ยบอนที่สามารถกินได้เนี่ยก้านกินได้ไม่คัน เขาบอกกินดิบได้อืมน้าเล็กก็ยังไม่เคยกินหรอกนะแต่ก็ปลูกไว้ เนี่ย บอนหวาน ตัวนั้นก็เป็น coffee cup เนี่ยน่ารักน่ารักเหมือน coffee นะเหมือนถ้วยกาแฟ สวยๆแปลกๆก็มีไว้สักต้นหนึ่งนะช่วงราคาแพงเนี่ยโอ้โหแพงมากนะ เล็กไม่ซื้อหรอก พอเขาเหลือบอกห้าสิบบาทเอานะ เราเรารู้ว่าของพวกนี้ มันถ้าเราไปซื้อตอนที่มันราคาแพงเนี่ย มันก็ ถือว่า ไปหลงเข้าสู่ในดงของ การตลาดเขา น้าเล็กรอใจเย็นใจเย็น เรามาซื้อได้ในราคาที่แบบว่าเออห้าสิบบาทอย่างเงี้ย เอาฮะอย่างเงี้ย ราคาถูกๆหลายต้นราคาเป็นพันอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวฮะ ห้าร้อยราคาเป็นพันเงี้ยไปทำอย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวนี้เป็นพวก บอนกระดาษนะก็ได้มาจากคุณหน่อย ก็ พวกบอนน่าจะเป็นบอนกระดาษยักษ์นะ ก็เลี้ยงอย่างเล็กๆอยู่ก็ขนาดนี้ ใบแก่ยังสวยนั่นนะออกสีน้ำตาล ออกสีแดงฮะ แบล็กเมจิก นะ นี่แหละความสุขของเรานะมาอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่เรารักเราชอบเนี่ย ทำให้เรามีความสุข มันเป็นความสุขที่แบบว่า สัมผัสได้จริงๆนะ และก็ยั่งยืน เพราะเราสามารถที่จะ มาสัมผัสได้ตลอด เพราะอยู่ในสวนของเราเองและเลี้ยงเราเลี้ยงเอง แต่ถ้าเราไป เที่ยวในที่ต่างๆได้ไปเก็บภาพอันนั้นก็เป็นความสุขที่แบบว่าชั่วคราว แต่แบบนี้เราสัมผัสได้ตลอดไม่ว่า ตื่นเช้าไม่ว่าตอนเย็นหรือว่าวันหยุดพักผ่อนนะ แถมยังถ้าใครเลี้ยงดีๆก็ยัง สร้างรายได้ ก็ดีก็สามารถสร้างรายได้ด้วย หรือว่าลดค่าใช้จ่ายเมื่อเวลาเราต้องการจัดสวนแต่งสวน เราต้องคิดถึงแง่มุมนี้ด้วยนะเราอย่าไปมองอย่างเดียวว่าเมื่อมันขายไม่ได้ แต่ถ้าเราจัดสวนแต่งสวนเอง เราก็สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปซื้อราคาแพงๆมาจัดสวน เราก็สามารถที่จะหยิบเอา สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย จัดสวนให้สวยงามได้ อย่างนี้ เป็นไงฮะ สวยงามจริงๆฮะ เห็นแล้วชื่นใจฮะ ก็เก็บมาแบ่งปันกันนะคนที่เข้ามาชม มุมกาแฟกับน้าเล็กเนี่ยมาจิบกาแฟด้วยกันแล้วก็ชมธรรมชาติสวยๆฟังน้าเล็กโม้ไปเรื่อยบ่นไปเรื่อย ก็ว่ากันไปนะ ส่วนใคร ไม่ชอบนะก็แวะมาทักทายกันก็ได้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ